จะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าสารพิษที่เราอาจจะมองไม่เห็น อย่างเช่นสารหนูเนี่ย มันสามารถสร้างความเสียหายให้กับคนคนหนึ่งได้ตั้งแต่ก่อนที่เขาจะเกิดด้วยซ้ำ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ จากงานวิจัยชิ้นหนึ่งในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ลงในวารสาร Toxicology Reports คือเขาไปศึกษาทารกแรกเกิดที่เวียดนาม แล้วสิ่งที่เจอนี่น่ากังวลมาก เขาไปดูที่เซลล์ต้นกำเนิด หรือสเต็มเซลล์ที่เก็บจากสายสะดือเลยครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งก่อนจะไปต่อนะคะ ต้องเข้าใจก่อนว่าสเต็มเซลล์ที่เขาดูเนี่ย มันเป็นชนิดพิเศษที่เรียกว่า เอ็ม เอส ซี นึกภาพง่ายๆ ก็คือมันเป็นเหมือนเซลล์ต้นฉบับ เป็นเซลล์เปล่าๆ ที่รอคำสั่งว่าจะให้โตไปเป็นอะไร
ครับ
เป็นได้ทั้งกระดูก กระดูกอ่อน หรือแม้แต่เซลล์ตับ ซึ่งตรงนี้ล่ะค่ะคือประเด็นสำคัญ เพราะถ้าเซลล์ต้นฉบับนี้มีตำหนิ ทุกอย่างที่สร้างจากมันก็อาจจะมีปัญหาตามไปด้วย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนเป็นพิมพ์เขียวที่ถ้ามีรอยขีดข่วนตั้งแต่แรก ตึกที่สร้างออกมาก็อาจจะมีปัญหาได้ งั้นเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือทำความเข้าใจว่าสารหนูมันเข้าไปสร้างรอยขีดข่วนบนพิมพ์เขียวนี้ได้ยังไง แล้วมันจะส่งผลไปถึงร่างกายของเราในระยะยาวได้ขนาดไหน โดยเฉพาะกับความเสี่ยงเรื่องมะเร็งตับ
เริ่มจากการค้นพบแรกเลยนะคะ นักวิจัยเจอความเชื่อมโยงที่ชัดเจนมาก เขาวัดระดับสารหนูที่สะสมในเล็บเท้าของแม่ แล้วก็นำไปเทียบกับระดับความเสียหายของ ดี เอ็น เอ ในสเต็มเซลล์ของทารก
โห เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ นี่หมายความว่าแค่แม่ได้รับสารหนูตอนท้อง
ใช่ค่ะ
มันส่งผลโดยตรงถึง ดี เอ็น เอ ของลูกเลยเหรอครับ
โดยตรงเลยค่ะ
แล้วความเสียหายที่ว่านี่ มันรุนแรงแค่ไหนครับ
รุนแรงเลยค่ะ เพราะมันเป็นการทำลาย ดี เอ็น เอ ในระดับที่อาจจะทำให้เกิดการกลายพันธุ์ได้เลย ในทางเทคนิคคือเขาตรวจเจอสารบ่งชี้ที่ชื่อ แปด โอ เอช ดี จี กับ แปด ไนโตรกวานีน ซึ่งมันเป็นเหมือนธงแดงเตือนภัยว่า ดี เอ็น เอ กำลังถูกโจมตี และอาจจะนำไปสู่โรคร้ายแรงในอนาคตได้ค่ะ
แต่ เอ๊ะ เราจะแน่ใจได้ยังไงครับว่าเป็นฝีมือของสารหนูจริง ๆ ไม่ใช่ปัจจัยอื่น
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ และนั่นคือสิ่งที่ทีมวิจัยทำต่อนะคะ เพื่อพิสูจน์ให้แน่ใจ เขาก็เลยทำการทดลองในห้องแลบ เอาสเต็มเซลล์จากสายสะดือมาเจอกับสารหนูโดยตรงเลย
อ๋อครับ
ผลก็คือสารหนูตัวเดียวเพียวๆนี่แหละค่ะ ที่สร้างความเสียหายแบบเดียวกันเป๊ะๆ แต่ที่มันน่าทึ่งกว่านั้น คือวิธีการที่มันทำลายเซลล์นะคะ
มันทำยังไงเหรอครับ
มันโจมตีสองทางพร้อมกันเลยค่ะ ทางแรกคือมันไปกระตุ้นยีนที่ทำให้เกิดการอักเสบในเซลล์ให้ทำงานหนักขึ้น แต่อีกทางหนึ่งซึ่งร้ายมาก คือมันไปกดการทำงานของยีนซ่อมแซม ดี เอ็น เอ ที่ชื่อว่า โอ จี จี วัน
โอ้โห นี่มันเหมือนกับว่าสารหนูเป็นทั้งคนวางเพลิง แล้วก็
ค่ะ
แล้วก็เป็นคนที่ไปล็อกประตูรถดับเพลิงด้วยเลยสิครับเนี่ย
ภาพนั้นเป๊ะเลยค่ะ คือทั้งสร้างปัญหาแล้วก็ขัดขวางการแก้ไขไปพร้อม ๆ กัน ใช่เลยค่ะ มันทำให้เซลล์อยู่ในสภาพที่บอบช้ำ แล้วก็ซ่อมแซมตัวเองไม่ได้ แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้นนะคะ นักวิจัยอยากรู้ว่า แล้วถ้าเซลล์ที่เสียหายแบบนี้มันโตขึ้นไปล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น
นั่นสิครับ ความเสียหายมันจะหายไปไหม หรือว่าจะแย่ลง
พวกเขาเลยปล่อยให้สเต็มเซลล์ที่โดนสารหนูทำร้ายเนี่ย พัฒนาไปเป็นเซลล์ตับในห้องทดลองค่ะ และผลลัพธ์ก็น่ากังวลอย่างที่คิดเลย
ครับ
ความเสียหายของ ดี เอ็น เอ ไม่ได้หายไปไหนเลย แถมยังคงอยู่แล้วก็เพิ่มจำนวนขึ้นในเซลล์ตับที่โตขึ้นมาใหม่ด้วยซ้ำ และที่น่ากลัวที่สุดคือ เซลล์ตับพวกนี้เริ่มแสดงพฤติกรรมที่เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงคุณลักษณะของเซลล์
Cell transformation
ใช่ค่ะ ซึ่งมันเป็นหนึ่งในสัญญาณแรก ๆ ของการก่อตัวเป็นเซลล์มะเร็งเลย
ฟังแล้วขนลุกเลยครับ แปลว่าทั้งหมดนี้มันหมายความว่า การได้รับสารหนูตั้งแต่อยู่ในครรภ์มันเหมือนการวางระเบิดเวลาเอาไว้ในพิมพ์เขียวของร่างกายตั้งแต่แรกเกิด
อืม
แล้วระเบิดเวลานั้นก็ถูกส่งต่อไปยังเซลล์ตับ รอวันที่จะแสดงผลร้ายในอีกหลายสิบปีข้างหน้า
ถูกต้องค่ะ นั่นคือบทสรุปที่น่ากลัวของงานวิจัยชิ้นนี้เลย มันตอกย้ำว่าการปกป้องหญิงตั้งครรภ์จากการสัมผัสสารปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อมเนี่ย เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งยวดเลยค่ะ เพราะมันคือการลงทุนเพื่อสุขภาพของคนรุ่นต่อไปในระยะยาว
ครับ คืองานวิจัยนี้เจาะจงที่สารหนูกับมะเร็งตับ แต่ก็ทำให้ผมอดคิดต่อไปไม่ได้เลยว่า แล้วมันจะมีสารพิษในสิ่งแวดล้อมชนิดอื่น ๆ อีกไหม ที่อาจกำลังทำแบบเดียวกันนี้กับเซลล์เราอย่างเงียบ ๆ ตั้งแต่ก่อนที่เราจะเกิด แล้วมันอาจจะกำลังปูทางไปสู่ปัญหาสุขภาพแบบไหนอีกบ้างที่เรายังไม่เคยรู้ตัวเลย